สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Tokyo ghoul Awakening นะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาดู ไอ ดี สายฟรีของผมนะครับ ก็ ไอ ดี นี้ก็เล่นมาประมาณ สิบ วันแล้วนะครับ ไม่เคยเติมเลยนะครับ นี่ เฮ้ยังไม่เคยเติมนะ รหัสผมเล่นได้ สิบ วันแล้วนะ เสียงอาจจะแปลกๆนะครับทุกคน ผมเพิ่งตื่นนะ แล้วก็ฝนตกด้วยนิดนึง นี่ เดี๋ยวพามาดู ไอ ดี ของผมนะ
ナナは。
นี่เซนคุงนานา คานิกิเลยนะครับ ต้องมีนะ ก็ตัวนี้ ไอดีผมชอบเป็นไรไม่รู้นะ ชอบไม่ได้ตัวซ้ำเท่าไหร่
薬学部にねん西尾錦。
ชอบจะได้แต่ตัวใหม่ๆอะ
よろしく。
ดูตัว เอ เอส อาร์ คือเยอะมาก เดี๋ยวผมปรับด้วยก่อน ขอจะหมดเดิมดีขึ้นนะโอเคนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวของจูโซนะครับ ซี ซี จี มาเวก เออแหละนะครับ โอกาสก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ผมสุ่มไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยรอบ ไม่ออกนะ เสียดายเหมือนกัน ก็ดองเพชรต่อไปนะครับ สายฟรีนะครับ ก็พลังตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนนะครับ อือฮึ ก็ปั้นมา สิบวันนะ ก็มีบอสตัวใหม่มาด้วยก็เป็นตัวนี้นะ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็สายฟรีนะ สำหรับการดองเพชรก็ค่อนข้างจำเป็นเลยนะ การเล่นด่านอะไรพวกนี้นะครับ มันได้เพชรแทบจะทุกที่เลย แต่มันอาจจะได้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ค่อยๆเก็บสะสมไป แต่ว่าด่านนี้ก็แนะนำให้เล่นนะ นี่ เล่นให้หมดเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ผมขี้เกียจเล่นนะ มันได้เพชรอยู่ นี่ก็เล่นได้นะครับ พลังก็เล่นได้ แต่ผมขี้เกียจนะโทกะ อ่ะลองดูก่อนนะครับ สามร้อยเพชรนะ อาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน นี่ก็ ตีตัวไหนดีตัวตัวบอลแล้วกัน ใช่ไหมตัวนี้คาเนกิไปเลย
ワンワン。
ชึบชึบ
食ってみろよ。
ตายปะ
食ってみろよ。
โอเค
はい。はい。
เปิดตัว เอาตัวอะไรดีตัวนี้เลย มันขึ้นมันวีนะมันจะทำให้ตีแรงขึ้นนะ ก็ตัวนี้เป็นไปสร้างโล่ไปก่อน มันจะ
退屈。
ทำการยั่วยุตัวนะครับให้มันตีตัวแทงของเรา
退屈。
ตาย
ワンワン。
คาเนกิไปเลย แล้วก็นี่ เฮ้ยผมลืมเปลี่ยนท่าไม้ตาย
食ってみろよ。
รอดไหมเนี่ย
殺すぞ。
ไม่ไหวอยู่ สวย แล้วก็เป็นรอบต่อไปนะ แล้วผมเลยเก็บเล่นมันมัน
気安く話しかけるな。
มีหลายรอบไม่ค่อยชอบอะไร
殺すぞ。
แต่ก็ต้องเล่นนะนะ มันได้เพชรนะครับ ก็คุ้มอยู่ เราก็ต้องรอตัว ใหม่ๆนะ หวังว่าเกมนี้จะอยู่นานนะครับ รอบนี้โอ้โหตัว เอาโทกะไปก่อน โทกะนี่ผมเพิ่งปั้นเลยนะ ปั้นแบบสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลย เมื่อคืนเพิ่งสุ่มได้มา โหยโหดจริง เห็นเขาได้กันนะครับก็อยากได้เหมือนกันแต่สุ่มไม่ได้เลยในตู้ทั่วไป มาสุ่มได้ตอน ไอ้ตู้นี่ นี่ยาโมริ โทกะไป โอ้ตีเบามากเลยเลย ต้องเจอโทกะ สี่หมื่นสาม เก้าหมื่น เอาตัวนี้ตีบ้าง อาริบะ มันใช่อาริมาไหมวะ ร่าง ตอนยังเป็นหนุ่ม วิโทกะไม่มาเลย เอามาเลยเตะเตะไป แทงแทงแทง ไม่ตาย แต่มันก็ฟื้นฟูไม่ได้นะ เพราะว่า โดนยาโมริตัดเลือดไป น่าจะตายแล้ว โดนอันติ ก็ วิโทกะไม่มาจริงนะเนี่ย มันไปไหนแล้วเนี่ย โทกะ โทกะหายไปแล้ว โดนใบซะงั้น ยาโมริก็ตีเบาเบา อะไรอยู่บนหัวผมเต็มเลยเนี่ย บัฟเลยอะ วิโทกะไม่มาจริงเว้ยทุกคน เฮ้ย เกินไปหรือเปล่า โทกะ โทกะหายไปจากระบบสุริยะเลยอะ โอเค ตายอยู่ ยาโมริเอาให้ อันติไป ก็ยาโมริ โทกะมาหน่อยดิ ดูดิทุกคนทำไมโทกะมันไม่มาวะ มาอยู่สองรอบแล้วก็ไปเลย ตาย โอเค ตายนะครับ โอเค ก็จบไปนะครับ ก็จะได้เพชรมา ประมาณนี้เลย สามร้อยนะ ถ้าเล่นครบก็จะได้เพชรเยอะอยู่นะ ประมาณพันกว่านะ อือฮึ ก็ Tokyo Ghoul นะ เป็นเกมที่ผมชอบมากเลยนะ คือถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ย ผมเคยเล่นเกม Tokyo Ghoul Dark War นะครับ ประมาณสี่ปีที่แล้ว เกมนั้นคือสนุกมาก แล้วก็ โดนปิดตัวไปนะ แล้วก็ปิดยาวๆเลย ไม่มี Tokyo Ghoul เกมอื่นโผล่มาเลยนะ จนมาเกมนี้นะครับ ก็ได้มาสักทีนะ คือผมรอแล้วผมชอบ หนังเรื่อง Tokyo Ghoul มาก เป็นไรไม่รู้นะ เพราะผมเบียวหรือเปล่า คือมันเท่นะ แต่ละตัวเนี่ย แบบแล้วก็เกมนี้หวังว่าจะอยู่นานๆนะครับ ให้เราได้เล่นนะ ตัวใหม่ๆเข้ามาเยอะๆ รอคานิกิร่างตะขาบ คือมันมีนะผมเห็น เนี่ย คือมันเท่จัดเลยนะ คานิกิร่างตะขาบอะ ถ้ามันมาจริงนะผมจะดองเพชรรอ เปิดมันแบบตัวเดียวเลย หวังว่ามันมาเข้าเป็นตู้นะ ไม่ใช่แบบกิจกรรมสายเติม ถ้าเข้ามาตัวนี้ผมก็จะยัดมันรัว
線引く。
ก็สายฟรีนะ ก็ดองเพชร ดองเพชรยาวๆนะครับทุกคน เก็บให้หมดครับ แต่ละวันก็ทำ quest ประจำวันให้หมดนี่ พยายามทำตรงรายวันนะ นี่ มันจะได้เพชรอยู่ ก็ทำไปนะครับ รายสัปดาห์ก็ด้วย ได้บัตรก็ดองนะ โอเค นิดหน่อยแล้วกันนะ อือฮึ ไปก็ เศษตัวละครนะก็เยอะอยู่นะ พยายามดองไว้นะ เนี่ย อันนี้ อันนี้ก็สำคัญนะ เป็นรูนนะ ใส่ให้พวกตัวละครของเรา โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ Tokyo ghoul awakening นะ โทรศัพท์ร้อนแล้วนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
線。